กูโคตรปวดนิ้วเลยนิวกูจะไม่ไหวแล้วเว้ยกูจะไม่ไหวแล้วเว้ยนิวกูปวดนิ้ว
เจด ฉันจะแสดงให้เห็นความรุ่งโรจน์ ของการวิวัฒนาการ
วิกเตอร์ นายต้องหยุด อาเคนเป็นสิ่งผิด มานี่ กูลืมซื้อยาเลย <laughs> กูลืมซื้อยาอะไรกูเล่นจนกูลืมชื่อยา <laughs> อะไรเนี่ย
ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอ
เอาเหรอเออตังค์กูไม่พอว่ะใช่ไม่เป็นไร สู้ๆนะวิกเตอร์
เหี้ยน่าเกลียดกว่าแตกมอนอีกอะไอสัตว์
โดนอะไรอ่ะ
โดนมอนไม่ว่านะ
โดนอะไรอ่ะอ๋อโดนกิ่งไม้เหรอ
กูโดนหนาม
เอ้ยเหี้ย
กูโดนหนามแทงตายเหี้ย
ไม่ นะวิกเตอร์
เจด
อุ้ย
ฉันขอโทษเจด
เชี่ยกระจุกอย่างนี้ อุ้ย ตายหมดเยี่ยง
ทำไมมันหายไปไวอย่างวะ
นั่นน่ะสิ อุ้ยอุ้ย โอ้ เออ ไปเอ้ยยังเหลืออีก โอ้ยเห็นไหมเกาะช่วยชีวิตเว้ย เออ
นายคิดไปเองเจด
ไม่
วิวัฒนาการต่างหากที่ยิ่งใหญ่
มีวัฒนาการที่สมองยังเป็นลิงอยู่เลยสัตว์ <laughs> สมองยังเป็นลิงอยู่เลย วิกเตอร์ไหวไหมวิกเตอร์
เมื่อกี้กูติดบั๊กแล้วกูบินมาไกลโคตรเลย
บินอะไรอ่ะ
ไอ้กูโดนลมพัดแล้วเหมือนมันจะเร่ง speed แล้วก็เลยกิ้งมาทางมึง
อ๋อ
เออ กูกิ้งจากซ้ายสุดมาขวาสุดเหี้ย เจสไปร้านยาไหมเจส
ร้านยา
ป้าแช่มรอเราอยู่เจส
<laughs> ร้านยาคุ้มกว่า
เดี๋ยวกูแดกนะแล้วมึงค่อยแดกทีหลัง
โอเค
ไปกันนะเจส
แต่ใช้ยาโคตรยากเลยตอนสู้นกฮูก ต้องเป็นจังหวะที่มันล้มอ่ะ ต้องยองเสียไปจังหวะนึงเพื่อหิว
ไม่เป็นไรเจส เราทำได้ เพื่อความวิวัฒนาการอันรุ่งโรจน์
มึงดูขนาดตัวมันเดี๋ยว ตีไปโดน
เฮ้ยมันไวเกินไวเกิน
มันไวมันตียากกูบอกแล้ว ลบลบลบ
มาล้มทางซ้าย โอ้
ไอ้วิกเตอร์
เจ๊ขาแตก
วิกเตอร์
เนี่ยกูเกลียดนกฮูกอ่ะกูเกลียดขนาดธรรมดากูก็เกลียดกูต้องมาเจอนี่เกลียดกว่าเดิมอีก
ทำไมมอนมันเยอะจังวะ
มันสองคนไงล่ะวิกเตอร์ ลองให้เมลมาสู้ด้วยสิวิกเตอร์
น่าจะเยอะชิบหายเลยเฮีย
เมลต้องกรีดร้อง
กรีดร้องเลยเฮียโอ้โห
เมลได้ ร้อง
ดีแล้วกูมีเกาะเมื่อกี้
เพราะว่าอันนี้ไม่ควรเอามาไทเทลซีเกอร์ นายไวไปวิกเตอร์
โอ้ ไม่ไหวแล้ว กูจะสู้มันยังไง โอ้โห กูสู้ยังไงวะไม่มีจังหวะไม่มันไม่มีจังหวะเลยอะ
โอ้ ไม่นะวิกเตอร์ เฮ้ยไม่นะเจส เนี่ย damage กูน้อยมากแค่ perk ส้นตีนนี่สัตว์มึงให้ <laughs> perk หาเงินมา3 อันเอาไม่ให้ทำพี่อะไร
มึงเป็นธนูมันตามบอสไม่ได้อะมึงหยิบสิ่งนั้นมาสิไอ้เหี้ย
เอ้ยอยากได้ลองกีนุสเหรอแต่ว่าลองกีนุสมึงกระโดดเข้าไปตายนะเว้ย
หยิบสิ่งที่มึงรักอ่ะมึงก็แดดหลบมันสิบอสจังหวะข่วนมันข่วน2ฮิต เออ ใช่ไหมวะ จำได้บอสมันข่วน2ฮิต เอา Spear of Longinus มึงออกมาเว้ย ควักมันออกมา
เออมึงรู้ไหมว่าไอ้ค้อนมึงอะ
ฮะ
ถ้าเกิดแพ้บ่อยๆค้อนแตกเลย
เฮ้ย
<laughs>
เออว่ะ
ถ้าเกิดใช้มึงต้องมา repair ให้ repair อะ
repair ใช้เท่าไหร่อ่ะ ของ
โล มันอัปเกรดได้ป่าวะ ไม่ได้
แต่กูจะมีของส้มมาทำไมในเมื่อของกูไม่ดีกว่าวะ ไอ้เหี้ยมันนี่ มันตีเกือบ มันตีฮิตละ 4,000 อ่ะไอ้เหี้ยมันโคตรแรงเลยมาเดี๋ยวกูพามึงไปเอากูใช้สิ่งนี้ไปช่วยมึงกัน
เคียแล้วแม่งได้เกตจริงมา
อะไรอ่ะ
เพลงของจริง เพลงประจำตัว
เอามึงเปิดเพลงเหรอ
เออ
<laughs>
ฉันแค่อยากช่วย หนูแค่อยากช่วย
เธอมันตัวสวย เธอมันตัวสวยโอ้ย
ขอร้องละไวเลต
มันบทพูด
ขอร้องละ อย่าทิ้งหนูไป ปล่อยเลย
เออ นี่อะไรวะเนี่ย <coughs>
เนี่ยแต่กูลองเล่นหอกแบบพี่พีดีกว่า หอกแบบไม่ได้สแปมอย่างเดียวอะ
ออกแบบใช้สมองไอ้เหี้ย โอ้
จะแกงจะผัดหรือจะต้มก็ดี
จะลงมือทำอะไรก็จะไม่เต็มที่ เราเล่นดูชิวเนาะ
ชาวเดอร์
เราคุยกันดูชิวๆเนาะแต่ว่า มือเราแม่งกดยิกๆอะตอนเนี้ย
ชาวเดอร์ไม่ทำอย่างนั้นนะชาวเดอร์
ฉันอยากเป็นแฟนเธอ
งงฮะ
ไหวไหมฮะมู
งงฮะ ไหวไหมคะงง
ไม่น่านะไอ้เหี้ย
หน้ากูจุ่มน้ำทุกรอบเลย เนี่ยความรู้สึกนี่สินะที่เคโทสได้ดาบกลับคืนมา
<laughs> มันต้องไม่ภูมิใจสิวะ เจโทไม่ได้ภูมิใจนะเว้ย
กูก็ไม่ได้ภูมิใจ
<laughs>
กูเลือดไหลไม่หยุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มันมีประโยชน์ไง มันทำช่วยทำ damage ได้มากกว่าธนู เพราะว่ามอนแม่งไว ในที่สุด สิ่งที่รอ สรุปไม่มียาเฮียร้อง <laughs> ร้อง มีขวดเดียว <laughs> ขอแล้ว เฮ้ยรอบนี้เราต้อง ได้แล้วเว้ยของเราฟูขนาดนี้
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
นกมันหา
ไม่เคยเห็นหรอว่าแบบ
จังหวะที่จะตีมันได้ส่วนใหญ่มักจะเป็นแค่ตอนมันล้มเลยเว้ยที่เหลือแม่งมึงหลบอย่างเดียว กับตีเบาไปอะ
เราจะเล่นใจเย็นทำไมวะเรามากับเพื่อนเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เชื่อใจในตัวเพื่อนเหรอวะ
หัวใจกูแทบหลุดออกมาจากอกกูเลยด้วยตอนกูเล่น
โดยเฉพาะคนที่ถือค้อน
มันจะตี หลบสอง ตัวเล็กก่อน
ขวาขวาเราไปตีขวา
ตีไปตีตัวเล็กให้ หลบหนึ่งหลบสอง ปึ๊บ ไอ้เดียว
กูโดนระเบิดทุกดอกเลย
เด้งเข้ามาออกจากน้ำหน่อย
มา ขวา ไม่ครับว่ามันไม่ตีไปก่อนตีไปก่อน นี่
<laughs> กดฮิวเลยกดฮิวเลย เตรียมหลบออกมาถ้ามันกระโดดขึ้นออกมาเลยเว้ย นิ้ว
ไม่ไหวเว้ยคอ หอกกูไม่ไหวจริง
แต่มาได้ไกลกว่าตอน
ไอสัตว์ <laughs> กูเปิดมากูฟิวเข้าหนาวเลยไอ้เหี้ยคนตีนกูละไอ้เหี้ย
โคตร เยี่ยมมาก โอ้ กูเก่งตูดแล้วมึงเขียนเลือกกูไว้เก่งตูดแล้วเนี่ย
มีแค่นายเท่านั้นที่ทำให้ฉันเห็นสิ่ง
เฮ้ย
มีแค่นายคนเดียวเท่านั้น
กูสู้กับมันสภาพนี้จริงเหรอวะ
นายทำได้เจ๊ คือกูเอา perk ที่มันต้อง ฆ่าให้ได้โดยที่แบบไม่โดน damage อะซึ่งแม่งทำได้เฉพาะธนู
ว้า
แค่ damage น้อยกว่าธนูอีกคูวินเอ้ย ธนูแตกไอ้คูวินธนูแตก
แต่มึงยืนได้นานกว่านะนิว
ยืนนานกว่าแต่ damage มันไม่เท่าอ่ะดิ
อยากได้ฮิวมากกว่าไม่ใช่เหรอ คุ้มกว่า
มึงจำสัญลักษณ์แวมไพร์กูไว้นะ
เออ
เออนั่นแหละ <coughs> มันจะลดเลือดมึงแต่ว่าทุกครั้งที่มึงตีมันคือฮิวเว้ย
แต่มึงก็ต้องหลบได้นิดหน่อยอ่ะเพราะว่า บอสตีมึง2ฮิตมึงตายเลยเว้ย
อืม
แล้วอย่างบอสมันตียากแม่งไว ได้พักแล้วได้พักแล้ว ไป แต่รอบนี้ส่งมาดีอยู่นะ
แต่หมวกแกะมันดีมากเลยนะหมวกแกะ
อ๋อมันได้นี้ใช่ไหมไอ้
ได้เงี้ย
เออ เพิ่งครึ่งทาง ไอ้บอสแรกอะไม่ยากเว้ย แต่บอสนกฮูกอะอันนี้มึงไม่เก็บเหรอ มันเดินไปเลยนะเฮีย
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่คือกูรู้สึกว่ามันควรอัปเกรดบอส mini boss ด้วยเว้ย แม่งไม่เสือกไม่อัปเกรดมันก็เลยง่ายอย่างนี้แหละ
มันอัปเกรดนะคือมันก็อึดขึ้นตีแรงขึ้นนะแต่ว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิม
อืม
ไอ้นก
ไหนๆก็ทำแล้วก็ลบเซตมา
ไอ้บอสหลักมันก็ ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก
อ๋อ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดเอานี้มาแล้ว skill นั้นกูไม่ทำงานนี่หว่า
อะไรอ่ะ
skill ฆ่าห้าตัวเพราะว่ามันบอกว่าต้อง no damage แล้ว damage กูโดนเรื่อยๆเลย
อ๋อ เฮียหักล้าง
เออแม่งหักล้าง skill ตัวเองไอ้สัตว์ ขายคืนได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เกมกาก น่าจะมีระบบขาย skill ไอ้
มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า ไปอัปเกรดเก็บเพิ่มเลือด
ขายในราคาขาดทุนก็ได้
ขายได้ราคาขาดทุน
เออ กูก็ไม่คิดว่า damage ที่ทำด้วยจากตัวเองแม่งจะนับด้วย
มึงจะยืนไหวไหมเนี่ยมึงต้องหลบให้ได้นะ ไม่งั้น
ไม่ไหวเว้ย กูบอกเลยว่าไม่ไหวเพราะว่า skill หากินกูแม่งใช้ไม่ได้
มาเนี่ยร้านยาดีกว่า กูจะเติมเลือด
แต่
ทำไมมันตัวกระตุกวะ
ไม่เดี๋ยวให้กูเติมให้ก็ได้เพราะว่ายังไงเลือดกูก็ ต้องมันรีเองได้อยู่แล้ว
เออ
แต่จะรีได้ไหมอีกเรื่อง เนี่ยเลือดกูเต็มแล้ว
หลบให้ได้แล้วกันบอลหูกอะไอ้เหี้ย
คือ มึงรู้ปะ 90%ที่กูตายเพราะว่ากูโดนหนามกูไม่ได้ตายเพราะ <laughs> กูไม่ได้ตายเพราะนกฮูกเลยนะเว้ย
ตัวมันเบาอ่ะ
แต่ quest นกฮูกมันก็ง่ายนี่หว่าไอ้แค่ <coughs> ห้ามโดนลมผลัก5 ครั้ง เกิน5 ครั้ง
อ๋อง่ายเหรอวะ กูโดนทุกครั้งเลย
ไม่ใช่แต่ หมายถึงในด่านเล็กอะด่านบอส ด่านบอสไม่นับ
อ๋อ ง่ายเหรอวะ
ใช่มันเป็น quest ประจำ map อะ โอ้ย
มันจะข่วน หนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วมันก็จะ มึงหลบได้แน่นะหนุ่ม
มันจะปลิวไปทั้ง ไม่ได้เลยลุง เจ๊ช่วยด้วยเจ๊
กูว่า เอาเลือดดีกว่าวะสำคัญกว่าเว้ยมันต้องยืนบอสยาวแล้วบอสมันตียากอ่ะ กูมันลำบากกูไม่ใช่อะไร
มันไม่ขึ้นเลือดให้กูด้วย
มันลำบากกู
ไม่ มันไม่ได้ขึ้นเลือดให้กูด้วยซ้ำเว้ย
มันลำบากกู เล่นอยู่คนเดียว มันยืนช่วยกันไม่ได้
โหมดท้าทายเหิน
โอ้ท้าทายกับมึงไอ้เหี้ยศัตรูตัวที่สาม ตัวที่สองเลย
น้องหนุ่มไม่ได้มาช่วยหนุ่ม
ไม่ได้ มันจังหวะยากเว้ย ไอ้นิวมึงล้วนๆเลยเว้ยอันนี้มึงล้วนๆเลยเว้ยมึงดูดิ มันล้มไม่ได้เลยเว้ยมันชุบไม่ได้เลยเว้ยมันหาจังหวะชุบไม่ได้เว้ยหนุ่ม ทำไมไม่ตื่นวะ
คือตอนเนี้ยกูเห็นมึงว้าวด้วยซ้ำเว้ย
กินยากินยากินยา สู้ๆหนุ่ม มึงเคลียร์ตัวเล็กให้กูเดี๋ยวบอสกูช่วย ถือว่ากูมาช่วยบอสมึงแล้วกันมึงเคลียร์ตัวเล็กให้กูกูจะได้ตีบอส โอ้
<laughs> คือมอนแม่งว้าวเว้ย กูอยากให้มึงเห็นมุมกูมากเลยอะที่แบบว่ามึงแม่งเหมือนสงครามนินจาไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็นมึงตีกันด้วยซ้ำอะ
ฉากต่อสู้ในดราก้อนบอลเลย
คือมึงว้าวอะอยู่ดีๆแบบมึงไปอยู่ด้านซ้ายแล้วกูอยู่ด้านขวาแล้วกูอยู่ด้านซ้าย
เออ
กูเหมือนตัวประกอบในอนิเมะอะที่แบบตัวเอกแม่งความเร็วเหนือแสงอะแล้วกูต้องมาดูอะ
กูหาศพมึงไม่เจอด้วยซ้ำอ่ะตอนเนี้ย
จะไปด้านซ้าย
นิ้วกูยิกยิกแล้วนิ้วตอนนี้นิ้วกูเกร็งมาก ดูเวลาฮีโร่ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชุบกูนะไอ้เหี้ย คือกู แค่จะบอกเลยว่ามึงแม่ง warp ได้แล้วเสียงมึงก็ warp ด้วย
เว้ย
แล้วทุกอย่างแม่ง warp
ทุกอย่างแม่ง broken แล้วไอ้เหี้ย
หมด
ทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้วเนี่ย
ไงคุณมิน ทะลุขีดจำกัดสูงสุดไงคุณมิน
นี่ไงเมื่
ไอ้เหี้ยมึงชนะได้แล้วเนี่ย
อคุณมองเสาหลักสู้กัน <laughs> เวลาที่คุณมองเสาหลักสู้กันอยู่
เราไม่ เรามองอยู่
กูโคตรปวดนิ้วเลยนิ้วกูจะไม่ไหวแล้วเว้ยกูจะไม่ไหวแล้วเว้ยนิ้วกูปวดนิ้ว
คุณเคียวจูโร่
ก็มาโดนคุ้ง
ใช้ปลาสิครับคุณเคียวจูโร่
ใช้ปานเหี้ยแล้ว
ใช้ปลาหยุดเลือดสิครับคุณเคียวจูโร่
มาดิวะไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ โอ้
คุณเคียวจูโร่
กูปวดนิ้วปล่อยกูไป โอ้
ขนาดคุณเคียวจูโร่เอง ก็ยังเก็บเอาไม่รอด เรา จะไปทำอะไรได้
โอ้ยเชื่อ
คามาโดคุง
<laughs> มึงอย่าไปหาเอา perk ที่ลดเลือดตัวเองอีกนะไอ้สัตว์ แม่งไม่คุ้มมันเลยเว้ยกับการสู้กับบอสเนี่ย
มันคุ้มไว้ถ้าเกิดมันเป็นตัวตีใกล้อ่ะเพราะว่า มันดูดเลือดเรื่อยๆอะมันก็คุ้มอ่ะ
มันคุ้มถ้ามึงหลบบอสเก่งไอ้สัตว์ โอ้ย ตอนนี้
เนี่ย
เหี่ยวจะแตกไอ้เหี้ย อุ้ย อ้าว
เนี่ยแบบเมื่อวานอ่ะกูกดหัวไปแบบสี่รอบอ่ะแม่งได้แต่ก้อยวันนี้กูกดก้อยออกหัวไอ้สัตว์
<laughs> กูไม่ได้มองไอ้เหี้ยว่ากูกดอะไร คือโชคชะตาไว้เนี่ย มึงไม่ได้ถูกกำหนดไว้ Thanks ได้อะไรมา
มึงอย่าเอามานะไอ้สัตว์มันหยิบให้เลย
โอ้ยเฮียลุงแกงเฮียลุงเกียนกูลุงเกียนกูโดนเกียนพวกกูโดนเกียน
ลุง ลุงบอกเอานี่ไปแล้วไปช่วยโลก ให้เหมือนโทนี่สตาร์คที่เอาหัวใจให้ กัปตันอเมริกาไอ้เหี้ย เอานี่ไปแล้วก็ไปสู้กับธานอส
พอปะ โดนอะไรเนี่ย
ไปทางซ้าย
ตีตัวเล็กไป มันติดเกาะ มันจะใช้ลม <laughs> กูเล่นจนกูจำได้ไอ้เหี้ยตัวเชี่ย ยิกยิกอีกแล้วยิกยิกอีกแล้ว เฮ้ยรอบนี้มึงยืนนานว่ะ เอ้ยสู้ๆนิว ทำได้เว้ย
รอบนี้กู หลบอย่างเดียวมันไปด้านซ้าย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูกิ้งออกมาจากนกภาพตัดอีกทีนกอยู่ข้างกูไอ้สัส
<laughs> ตีไม่โดน โอ้ ทำได้นิวมึงทำได้นิวนกเล็งมึงแล้ว อัดรัวๆอัดรัวๆ มันจะใช้ลมแล้ว น้ำตากูไหลแล้ว น้ำตากูไหลเฮียนิวน้ำตากูไหล ชนะได้เว้ย ชนะได้เว้ย ชนะได้เว้ยใช้ยาทีเดี๋ยว
ยังไม่ได้ใช้เลือดด้วยซ้ำ
กูตีให้ใช้ยาให้กูหน่อย สวย
บอกแล้วมันไม่ผิดที่ธนูไม่ผิดที่ skill
โอ้ หยุดไว้นิวบอสจะตายแล้ว หยุดไว้ หยุดไว้
คุณเคียวจูรุ
เดี๋ยวจูโร่
คือ เลือดกูจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่อะไรนะเว้ย perk กูดูดเลือดกูไม่หยุดเลย
ไปตีตัวเล็กไปตีตัวเล็ก
ตีตัวใหญ่นะสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปด้านขวาซ้ายเหรอ
โอ้โหไม่มีจังหวะตีเลยไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยดู
ลืมกดอัดใช่ไหม บอกกูทีว่ามึงไม่ได้ลืมกดอัด
อัดอยู่อัดอยู่ เก็บสภาพ ไหนดู damage
ไม่ได้แย่
จะเป็นลม อ๋อ พักไว้ พอไว้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรอก่อน
อ๋อขอดูเชยชม
รอพี่พี กูช่วยมึงแล้วรอบหน้าช่วยกูเฮีย ช่วยกู
ไม่
ช่วยกูเอาค้อนอีกอันหนึ่งซะอุ้ย
เชี่ยโคตรเท่เลย
อุ้ย โคตรสวยมันเป็น skill ของบอสนั้นๆเลยอะ อย่างกูได้ค้อนลากไม้มา
ใช่ เฮ้ย แล้ว โกเลมมันจะได้ skill อะไรวะ
นั่นน่ะสิ มันต้องมีครบของทุกบอสแน่ๆอันนี้กูมีค้อนลากไม้ไงถ้ากูตีนกกูจะได้ค้อนนก
เรา skip ไป golem ไหมกูอยากรู้ว่า golem มึงให้อะไรอะ
โอ้โหมึงเหี้ยตีนกไม่ไงตาย
เฮ้ยยังไงเวลามอนเข้ามาใกล้กูแบบ แล้วก็
สุดยอดอ่ะ เรารอให้พีดีกว่าเราจะได้ของไม่เหมือนกันไงพาพีไปตีหมาป่า เราต้องช่วยแกไป
มึงคิดว่าหินตียากใช่ไหม มึงลืมคนคนหนึ่งไปหรือเปล่า มดหนาสัตว์
โอ้ยเหี้ยกูไม่อยากนึกสภาพตอนเจอมดนะ โอ้ กูท้อเหี้ยมดมันโคตรยากไม่เอาเนี่ยมันสวิงเคียวใส่ปาดคอกูจะเป็นลมเนี่ย
มึงคิดสภาพว่ามดมันมีสองเคียวเดี๋ยวมิน
เคโทษเหรอ ไม่ใช่แต่ค้อนนี้กูยังดีกว่าอยู่ดีว่ะยังไม่เจอค้อนที่ดีดีกว่านี้ <laughs> ค้อนแม่งบั๊ก ไปแล้วเหี้ยจบพอโอ้
In the crowd, in the club, at the bar, yeah, what's up? I saw you cross the room, yeah, glowing in the moonlight. I don't know where you've been, but I'm glad that you're here. Gonna take